สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะ ทุกท่านเข้าสู่channel ของ Loma พยากรณ์ด้วยนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงความรักล้วนๆ ประจำปักรายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวธาตุน้ำค่ะ นั่นก็คือกรกฎ พิจิก แล้วก็มีนนะคะ เหมือนเคยค่ะ เราจะมาทำคลิปฉบับสั้นๆนะคะ เป็นดวงความรักแบบทั่วไป แบ่งเป็น part ของความรักคนโสดนะคะ แล้วก็คนที่มีคนคุย รวมถึงคนที่มีคู่นะคะ ว่าเดือนมีนาคมนี้จะเป็นยังไงบ้าง ทิศทางความรักจะเป็นในรูปแบบไหนนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ เราจะเปิดไพ่แบบสดๆกันเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดู part คนโสดก่อน คนโสดชาวธาตุน้ำในเดือนมีนาคมเนี่ยจะมีใครเข้ามาหาคุณบ้างไหม คนโสดชาวธาตุน้ำ Ten of Pentacles โอ้ สิบ เหมือนกันเลย Ten of Cups คนโสดนะคะ The Emperor อืม อุ๊ย สิบ ขึ้นมาสามใบ ตามด้วย Ten of Swords สิบ ดาบก็ขึ้นมา อือฮึ คนโสดนะคะ ชาวธาตุน้ำในเดือนมีนาคม Nine of Wands ตามด้วย เก้าไม้ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยเนาะว่าไพ่เด่นที่ขึ้นมาคือจะเป็นไพ่ผู้ชาย แล้วก็จังหวะของคนโสดน่ะ เขาบอกก่อนเลยว่ามันเป็นช่วงที่คุณจะมีคนเข้ามา แต่ว่าตัวคุณนั้นยังไม่ได้โฟกัสขนาดนั้น เพราะว่าคุณมีอะไรที่ต้องทำหลายอย่างนะ คนโสดชาวธาตุน้ำ ส่วนหนึ่งคุณ happy happy กับตัวเอง ทำไมถึงว่างั้น สิบเหรียญขึ้นมา สิบถ้วยขึ้นมา คุณ happy กับการที่อยู่กับตัวเอง การหาเงิน การใช้จ่าย ก็คือแบบมันมีความสุขแล้วอ่ะ กับการที่คุณอยู่ตรงเนี้ย อยู่เป็นโสดอยู่ คุณได้อิสระในทุกเรื่องราว แล้วก็ไม่ต้องคอยบอกคอยรายงานใครนู่นนี่นั่น คุณรู้สึกว่าเฮ้ย มันค่อนข้างโอเค แล้วก็จุดหนึ่งอ่ะ คุณมีความสุขกับการที่ได้อยู่กับครอบครัวนะคะ แล้วถามว่า The Emperor ขึ้นมา ถามว่าจะมีใครเข้ามาหาคุณไหม ไพ่จักรพรรดิขึ้นมา บ่งบอกว่าถ้าจะมีคนเข้ามาหาคุณเนี่ย ก็คือค่อนข้างจะอายุเยอะ คืออายุมากกว่า แก่กว่าคุณอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ดังนั้นเนี่ย คือไพ่ผู้ชายจะขึ้นมาเด่นเนาะ ดังนั้นเนี่ย มองว่าฝั่งของคุณผู้ชายยังรออยู่ ยังอยู่ในจุดที่รออยู่ แต่ฝั่งของคุณผู้หญิงอ่ะ จะมีคนเข้ามานะคะ ที่อายุมากกว่า แต่ โดยจุดนั้นคือไพ่มันไม่ได้เด่นมาก คืออาจจะมีเข้ามาแวะเวียนหาคุณแต่คุณไม่ได้สนใจ คุณแบบโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่านะคะ สิบดาบขึ้นมาเหมือนคุณเนี่ย อยู่ในจุดที่ จะบอกว่าสองไพ่เนี้ยมันขึ้นควบกัน มันเป็นจุดที่คุณเหมือนผ่านมรสุมความเจ็บปวดความรักที่ไม่สมหวังมา มันก็เลยทำให้หน้าไพ่อะ ออกมาเหมือนประมาณว่า เฮ้ย คุณยัง คุณยังไม่ตกลงโอเคกับใครนะ คุณเหมือนรอไปก่อน เป็นความรู้สึกว่า เฮ้ย คุณกำลังเลือกอยู่อะไรอย่างเงี้ย ใครจะเข้ามามันก็ ก็ยังไม่ใช่แบบว่าในสิ่งที่คุณต้องการนะ ชาวธาตุน้ำ และชาวธาตุน้ำเนี่ยเป็นอะไรที่ อ่อนไหวง่ายอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยคุณก็เลยมองว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเผลอใจไปชอบเขา คุณไม่อยากต้องทรมานตัวเอง ดังนั้นคุณก็เลยจะแบบ safe zone สร้างกำแพงทิ้งไว้อะ คือใครที่จะข้ามเข้ามาได้มันต้อง มันต้องระดับหนึ่งจริงๆอะ อืม เดี๋ยวขอดูอีกสองใบเนาะ คนโสดชาวธาตุน้ำ Temperance อืม ธาตุน้ำ ก็ขึ้นมาเลย Temperance นะคะ โอ้โห Ten of Wands ทุกคนจะบอกว่า สิบ ขึ้นมาหมดเลย สิบเหรียญ สิบถ้วย สิบดาบ และ สิบไม้ หน้าไพ่เนี่ยโดยรวมบ่งบอกชัดเจนมากว่ามันเป็น มันเป็นจังหวะที่คุณยังไม่ได้โหยหาหรือต้องการใครเข้ามาในชีวิต ถ้าให้ฟันธงเนี่ยนะคะมองว่าเดือนมีนาคมชาวธาตุน้ำคนที่ยังโสดคุณจะยังโสดอยู่ ถามว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไหม มันก็จะมีแต่ว่าตัวคุณเองอ่ะก็ไม่ได้ว่าจะแบบ รับใครเข้ามาขนาดนั้นนะคะ ดังนั้นก็มองว่าเป็นจุดที่คุณอ่ะโฟกัสกับความสุขในชีวิต โฟกัสกับเรื่องงานเรื่องอื่นๆมากกว่า อืม คนโสดนะ ปรากฏการณ์มากขึ้นสิบทุกอัน <laughs> มาทุกรูปแบบ สิบไม้ สิบเหรียญ สิบดาบมาหมดเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูคนที่มีคนคุยนะคะ สำหรับ ชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน คนที่มีคนคุย จะเป็นในทิศทางไหนเนาะ สำหรับคนที่มีคนคุยนะคะ ว้าว Eight of Cups Eight of Cups หนึ่งถ้วยตามด้วยแปดถ้วย อืม Queen of Wands สำหรับคนที่สถานะ ที่มีคนคุยนะคะ ชาวธาตุน้ำ อ่า ทั้ง King ทั้ง Queen ขึ้นมา Queen of Wands King of Swords ขออีกหนึ่งใบ อืม Nine of Wands จะบอกว่าสถานะของคนที่มีคนคุย คือถ้าถามว่าตอนนี้คุณกับคนคุยรู้สึกยังไง พวกคุณรู้สึกดีกันนะทั้งคู่เลย พวกคุณรู้สึกว่าเฮ้ยพอคุยกันแล้ว ก็คือ happy อะแบบ มีมีความรู้สึกดีๆให้กันอะ เหมือนเหมือนคุณคุยกันแล้วมีความเข้าอกเข้าใจกันอะคุณกับคนคุย ของคุณเนาะ แล้วก็ถามว่ามันเป็นความรู้สึกในทิศทางไหน แต่ว่าจุดหนึ่ง มันมีใครบางคนน่ะ คือแปดถ้วยขึ้นมาเนาะเหมือนแบบว่ามันเป็นช่วงแค่ระยะเวลาหนึ่ง คือแรกๆที่รู้สึกมีความสนใจกัน แต่พอจุดหนึ่งมันมีใครบางคนที่ หวนคิดถึง อะไรบางอย่าง หรือว่าคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ ความรักเก่าๆ หรือรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมัน มัน มันยังไม่ใช่แบบที่ต้องการเท่าที่ควรอะ คือมองว่าคนที่มีคนคุยในจังหวะนี้นะ บางครั้งก็เข้าใจกัน แต่บางครั้งก็มีความรู้สึกแบบว่า อืม ก็แบบเฉยๆไปอะ หรือบางคนเนี่ยก็มีความรู้สึกว่ามันน่าจะเจอคนคุยที่ดีกว่านี้ คือไพ่ถ้วยขึ้นมาบ่งบอกถึงชาวธาตุน้ำคุณก็เป็นคนอ่อนไหวง่ายอยู่แล้ว แต่จุดหนึ่งนะอย่าลืมคุณก็เป็นคนแข็งเหมือนกัน บทจะไปคุณก็ไปเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเห็นไพ่บุคคลขึ้นมาเนาะ ทั้งควีน อ่า ราชินีถือไม้ แล้วก็ เป็น ราชาถือดาบ มองว่าฝั่งของคนคุยของคุณอะ ถ้าเป็นในไทยของคุณผู้ชาย เป็นคนที่ ค่อนข้างระดับหนึ่งอะ ค่อนข้างที่จะแบบว่า เอ้ย ต้อง ต้องเป็นแบบที่ต้องการนะ ต้องเป๊ะ ต้องนู่น ต้องนี่ ต้องแบบค่อนข้าง เขาเรียกว่าไงอะ คือค่อนข้างที่ถ้าอยู่ด้วยแล้วรู้สึกแบบ โห ทำไมแบบเป๊ะจังวะ อะไรอย่างเงี้ย เออ เขา เขามีความเป็นสเต็ปอะ ในขณะที่คุณเนี่ยก็มองเหมือนกันว่า เออ คนนี้จะโอเคไหมนะคะ ถึงแม้ว่า อันนี้จะบอกนะว่าคนที่มีคนคุย ไพ่ผู้ชายหน้าตรง ไพ่ผู้หญิงมอง เรามองว่าฝั่งของผู้หญิงให้ความสนใจผู้ชาย แต่ของผู้ชายอะ ยังไม่ได้รู้สึกแบบเท่าที่ควรเท่าไหร่ หรือฝั่งผู้ชายก็คือมอง มอง มองดูอยู่เฉยๆ ก็มีความคิดอยู่ว่า เอ้ย ถ้ามีสิ่งที่ดีกว่าก็อาจจะไป มันเป็น แบบเนี้ย มันเป็นความรู้สึกแบบเนี้ย ไพ่อาจจะมีสลับกันได้ นะคะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ไพ่ขึ้นตัวบุคคลค่อนข้างชัดเจนนะคะ ดังนั้นก็ เรื่องของความรู้สึกมันจะออกมาประมาณนี้เนาะ อืม สำหรับคนที่มีคนคุยนะ มองว่ามันเป็นจังหวะที่ เดี๋ยวก็รู้สึกดี เดี๋ยวก็รู้สึกแบบไม่ เดี๋ยวก็รู้สึกเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็น่าจะยังคุยกันต่อไปเรื่อยๆอยู่ ยังไม่ได้แบบ เปลี่ยนแปลงหรือข้ามสเต็ปนะคะ เป็น คนรักหรือเปลี่ยนสถานะเป็นแฟนยังค่ะ ยังไม่ถึงจุดนั้นเนาะ สำหรับ ชาวธาตุน้ำในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้า โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูคนมีคู่กันบ้างชาวธาตุน้ำ คนมีคู่ชาวธาตุน้ำนะคะ ในเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้าง อือหือ คนมีคู่นะ กรกฎพิจิกมีในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คนมีคู่ อืม Ten of Swords The Lover Page of Wands คนมีคู่เนาะ อืม สิบขึ้นมาบ่อยเนาะ Ten of Wands ไม้ก็ขึ้นบ่อย ไม้ขึ้นอีก Eight of Wands เฮ้ย ต้องบอกเลยว่าคนมีคู่เนาะ ชาวธาตุน้ำ คือเดือนนี้คุณและคู่รักของคุณอ่ะ มันจะมีเรื่องราวให้พวกคุณค่อนข้างเหนื่อยใจแล้วก็หนักใจ ทำไมถึงว่าอย่างนั้น สิบขึ้นมา สิบ สิบดาบ และสิบไม้นะคะ มัน มันเป็นเหมือนแบบว่าคุณเจอเรื่องราวของความหนักอกหนักใจอ่ะ ของคนรักแล้วก็คู่ของคุณ หรือมันเป็นสภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก อย่างเช่นเนาะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟัง อย่างเช่นคุณน่ะ ไปคบกับคนที่มีลูกติด เพราะไพ่เด็กมันขึ้นมาเนาะ Page of Wands คุณไปคบกับคนที่มีลูกติดแล้วมัน มันเป็นเหมือนแบบทางเลือกอะที่เขาแบบ เออ เขาก็รักคุณ แต่เขาก็รักลูกของเขาเหมือนกัน มันเลยเป็นความรู้สึกที่แบบ เป็นความสัมพันธ์ที่หนักอกหนักใจ คือบางคนถ้าไม่มีลูกติดก็อาจจะมีความสัมพันธ์อื่นที่มันมีบุคคลมีชอยเข้ามา หลานเขาครอบครัวเขาอะไรแบบเนี้ย มันทำให้ตัวคุณอะรู้สึกแบบ เฮ้ย ทำไมอะเราคบกันแล้วมัน มันทำไมรู้สึกแบบ ทำไมเดือนนี้เธอเอาคนรอบข้างปัญหาเข้ามา เข้ามาวุ่นวายกับคู่ของเราเยอะจัง เออ คุณจะมีความรู้สึกแบบนี้นะคะ แล้วก็ถามว่ามันจะเป็นในทิศทางไหน คือแปดไม้เท้าเนี่ย ตัวคุณเองและเขาอ่ะ ก็จะอยู่ในจุดที่ยังหนักอกหนักใจนะ แต่ก็พยายามที่จะ ที่จะพยายามปรับความเข้าใจกันอะ ให้ความสัมพันธ์มันเดินหน้าต่อ คนมีคู่นะ ชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Hierophant ขึ้นมา ไพ่สังฆราช Chariot อืม โอ้ Major Arcana ขึ้นมานะ คือจะบอกว่าเป็นเดือนที่คุณอาจจะเจอเรื่องที่หนักอกหนักใจอย่างที่ได้บอกกันไป และเมื่อไหร่ก็ตาม ที่ไพ่พระสังฆราชขึ้นมาก็จะแนะนำเลยว่า ให้คุณเนี่ยนะคะ ไปทำบุญไหว้พระ อืม คนมีคู่อ่ะ ไปทำบุญไหว้พระ ถวายของเป็นคู่ ถวายอะไรก็ตามที่เป็นคู่เพื่อเสริมดวงความรักแล้วก็คู่ของคุณ Chariot ขึ้นมาบอกว่าพวกคุณเนี่ย คุณกับคนรักเนี่ยก็จะมีการฝ่าฟันอุปสรรคกันไปได้นะ แต่อย่างว่า คุณต้องอดทนมากๆ ต้อง ต้องอดทน ต้องไม่ย่อท้อนะคะ สองใบนี้ก็บอกชัดเจนมากเลยว่า คุณจะต้องแบบอดทนแล้วก็พยายามผ่าน เรื่องราวให้ได้ อะไรที่มันหนักอกหนักใจ คุณก็ต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะว่า เออ จุดไหนที่ถ้ามัน ทำแล้วมันไม่ดี มันจะทำให้ชีวิตคู่มีปัญหาแตกหัก หรือใครบางคนไม่สบายใจ อย่างเงี้ย คุณก็ เลือกปล่อยผ่าน คือคุณต้องลองคิดนะว่า เออ แบบไหนที่มันจะทำให้คู่ของคุณมัน smooth มากที่สุดเนาะ อืม แต่อย่างที่บอกกันไปว่าคนมีคู่นะคะ อย่าลืมไปทำบุญถวายของเป็นคู่ สักการะอะไรที่เสริมเรื่องของคู่ชีวิตของคุณนะคะ มันก็จะทำให้ชีวิตคู่ของคุณดีมากยิ่งขึ้นเนาะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ในเดือนมีนาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะ สำหรับใครค่ะที่ไม่อยากพลาดนะคะ คลิปดวงปักรายเดือน ประจำเดือนแบบนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ